ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ บิ๊กซิกมาเกือบครบล่าเด็กลิเวอร์ฉายานิวเมสซี่ค่ายใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เรียกว่าบิ๊กซิกจำนวนมากถึง ห้า ทีมเต็มใจจ่ายค่าฉีกสัญญา สามสิบแปด ล้านปอนด์เพื่อแลกลายเซ็นฟรังโกมาสตานตูโอโนเพลย์เมเกอร์หนุ่มริเวอร์เพลทในลาลิก้าโปรเฟสซิโอนาลอาร์เจนตินา เพราะเชื่อมั่นว่ามีศักยภาพสมฉายาเลโอเนลเมสซี่คนใหม่ รายงานจากทีมทอล์กว่าสโมสรเหล่านั้นนำโดยแมนเต็ดแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีและอาร์เซนอลรวมถึงเรอัลมาดริดก็จับตา ห้าค่ายใหญ่ต่างสละโควต้าเครือข่ายแมวมองหนึ่งคนไปติดตามพัฒนาการของผู้เล่นวัย สิบเจ็ด ปีมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพราะเห็นแววจากการเล่นให้ชุด ยู ยี่สิบ ซึ่งลิเวอร์เพลทก็ทราบดีจึงชิงจับต่อสัญญาใหม่เมื่อมีนาคมออกไปถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบหก รายงานจากแมวมองทีมต่างๆต่อแข้งอาร์เจนไตน์รายนี้มีแต่เรื่องดีทั้งแง่ศักยภาพให้ขัดเกลาต่อบุคลิกภาพนิสัยและพื้นฐานครอบครัว ดังนั้นค่าฉีกสัญญามูลค่า สามสิบแปด ล้านปอนด์จึงน่าลองเสี่ยงเดิมพันแล้วนักเตะสามารถร่วมปรีซีซั่น สองพันยี่สิบห้า ได้พอดีเพราะจะเต็ม สิบแปด ปีเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า สามารถออกใบอนุญาตทำงานในสหราชอาณาจักรโดยถูกกฎหมาย ภาพรวมผลงานมาสตานตูโอโนลงสนามแล้ว สี่สิบหก นัดทุกรายการในทีมซีเนียร์ทำไป สี่ ประตู สี่ แอสซิสต์โดยเจตนาของฝ่ายบริหารลิเวอร์เพลทคือเปิดอิสระแก่ผู้เล่นหากมีข้อเสนอฉีกสัญญาเข้ามาพร้อมกันจากหลายทาง ฮอยลุนแอนโอกราฟอร์ไม่ดีกำลังปรับจูนอยู่ราสมุส ฮอยลุนเปิดเผยความจริงเบื้องหลังฝันร้ายของการทำประตูไม่ได้หลังจากที่ศูนย์หน้ามูลค่า เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบสถิติย่ำแย่กลับมาทำประตูได้แล้วในเกมชนะเลสเตอร์ซิตี้ สามต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ฮอยลุนทำประตูให้กับทัพปีศาจแดงไม่ได้ติดต่อกัน ยี่สิบสอง นัดในทุกรายการตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมรวมระยะเวลา ยี่สิบสอง ชั่วโมง สิบเก้า นาทีแต่ล่าสุดเขากลับมาทำประตูกันได้แล้วซึ่งเจ้าตัวยอมรับหลังจบเกมว่าต้องรับผิดชอบกับฟอร์มฝืดของตัวเองเช่นกัน ตลอดช่วงเวลานี้การส่งบอลให้ฮอยลุนทำประตูถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นจังหวะที่ดิโก้ดาโลไม่ผ่านบอลให้หอกทีมชาติเดนมาร์กในเกมยูโรปาลีกที่พบกับเรอัลโซเซดาด อย่างไรก็ตามฮอยลุนยอมรับว่าท้ายที่สุดแล้วหน้าที่ของเขาคือการส่งบอลไปกองที่ก้นตะข่ายให้ได้ผมคิดว่าส่วนหนึ่งมาจากฟอร์มของผมเองด้วยฮอยลุนกล่าว แน่นอนว่าผมยังเล่นได้ไม่ดีเท่าที่ต้องการและพวกเรายังต้องปรับตัวเข้ากับระบบใหม่และตำแหน่งใหม่ๆอยู่แต่ช่วงหลังผมเริ่มรู้สึกว่ามันดีขึ้น ผมคงพูดทุกอย่างไม่ได้หรอกแต่ผมคิดว่าเราเริ่มมีความเข้าใจกันมากขึ้นระหว่างผมกับเพื่อนร่วมทีมและพวกเขาก็เริ่มเข้าใจจุดแข็งของผมมากขึ้นรวมถึงเล่นเข้ากับมันด้วยผมกำลังพัฒนาและเริ่มเข้าใจจุดแข็งของเพื่อนร่วมทีมนั่นคือสิ่งที่ผู้จัดการทีมต้องการเขาต้องการให้เราเล่นตามจุดแข็งของตัวเองและตอนนี้เราก็เริ่มหากันเจอมากขึ้นกองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปียอมรับว่าเขารู้สึกโล่งใจแต่ไม่มากเท่ากับตอนที่ทำประตูแรกในพรีเมียร์ลีกได้ในเกมกับแอสตันวิลล่าเมื่อวันบ็อกซิ่งเดย์ปี สองพันยี่สิบสาม ผมดีใจมากที่ทำประตูได้และมันช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผมผมมั่นใจว่าหลังจากนี้จะมีประตูตามมาอีกแน่นอนฮอยลุนกล่าว มันไม่ได้เหมือนครั้งแรกที่ผมยิงใส่แอสตันวิลล่าแต่มันก็ทำให้ผมมีความสุขมากผมมองว่ามันเป็นก้าวที่ดีแต่ผมต้องการพัฒนาและเก่งขึ้นไปอีกผมรู้ว่าผมยังไม่ใช่นักเตะที่สมบูรณ์แบบหรืออย่างที่พวกคุณพูดกันที่นี่ว่ายังไม่ใช่บทสรุปสุดท้ายผมแค่ต้องการก้าวต่อไปผมมั่นใจว่าถ้าผมโฟกัสกับมันผมจะพัฒนาและทำประตูได้มากกว่านี้ ส่งคืนเถอะกัลลาสอัดซานโชไม่ดีพออยู่สิงห์วิลเลียมกัลลาสตำนานแนวรับฝรั่งเศสวิจารณ์เจดอนซานโชปีกจอมเทคนิคซึ่งยืมจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่แสดงผลงานมากพอที่จะสมควรได้อยู่เชลซีอีกต่อไป พรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์เชลซีบุกพ่ายอาร์เซนอลหนึ่งต่อศูนย์โดยซานโชอยู่ในสนามเจ็ดสิบหกนาทีต้องรอคอยมีชื่อทำประตูหรือแอสซิสต์ครั้งแรกตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมต่อไป หากนับทั้งฤดูกาลปีกอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปีทำสองประตูหกแอสซิสต์ซึ่งกัลลาสไม่ประทับใจอย่างแรงแสดงทัศนะหลังศึกลอนดอนดาร์บี้ระหว่างสองทีมเก่า คุณเห็นซานโชพยายามเลี้ยงผ่านแบ็กซ้ายอาร์เซนอลหรือเปล่าไม่เลยเขาไม่ทำอะไรทั้งนั้นอดีตกองหลังเชลซีเริ่มกล่าวซานโชไม่ท้าดวลแบ็กซ้ายคู่แข่งเขาได้บอลโชว์สกิลบางอย่างแล้วก็ส่งคืนหลังตลอดเราต้องการเห็นอะไรมากกว่านี้โดยเฉพาะจากผู้เล่นตำแหน่งปีกทุกคนรู้ว่าซานโชคือผู้เล่นพรสวรรค์แต่ไม่มีใครรู้สาเหตุที่เขาไม่สามารถแสดงมันออกมาเพื่อโชว์ฟอร์มในสนาม สัญญายืมตัวซานโชมีเงื่อนไขย้ายถาวรด้วยราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หากเชลซีจบสูงกว่าอันดับ สิบสี่ ขณะเดียวกันปรากฏรายงานสิงห์บลูสามารถจ่ายค่าปรับเพื่อไม่ทำตามเงื่อนไข ผมไม่รู้ว่าปัญหาคืออะไรแต่ณเวลานี้เขาไม่สามารถอยู่ที่เชลซีได้เพราะเขาต้องทำสิ่งต่างๆให้มากขึ้นกัลลัสกล่าวต่อซานโชตอนอยู่ดอร์ทมุนด์นั้นมหัศจรรย์แต่ช่วงเวลากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้เป็นไปด้วยดีนักเขามาที่เชลซีและในช่วงเริ่มต้นเราเห็นซานโชร่างดอร์ทมุนด์อีกครั้งแต่หลังจากนั้นเขาก็หายตัวไปเมื่อเล่นในพรีเมียร์ลีกคุณต้องอยู่ในระดับสูงสุดทุกนัดคุณไม่สามารถเล่นดีไม่กี่นัดแล้วผ่อนคลายได้ เผยเซอร์จิมจ่ายหลายล้านยกเลิกสปอนเซอร์ไก่รายงานจาก Daily Mail เปิดเผยว่าเซอร์จิมแรตคลิฟเจ้าของร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องจ่ายเงินหลายล้านปอนด์ให้ท็อตแนมฮอสเปอร์เพื่อยุติสัญญาสปอนเซอร์กับทัพไก่เดือยทองบริษัทของเซอร์จิมแรตคลิฟได้ทำสัญญา ห้า ปีเมื่อปี สองพัน ยี่สิบสอง เพื่อเป็นพันธมิตรอย่างเป็นทางการของสเปอร์สำหรับรถยนต์ สี่คูณสี่ ผ่านทางแบรนด์เกรนาเดีย ข้อตกลงดังกล่าวมีมูลค่าหลายล้านปอนด์ต่อฤดูกาลโดยสเปอร์ได้แสดงโฆษณาของ อินออส บนซุ้มม้านั่งสำรอง และจอใหญ่ในสนามเหย้าของพวกเขา อย่างไรก็ตามสัญญานี้เริ่มมีปัญหาหลังจากที่ อินออส ได้เข้าซื้อหุ้นส่วนใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ การที่ชื่อของบริษัทปรากฏในสนามของคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกได้ กลายเป็นประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อกลยุทธ์ทางแบรนด์ สเปอร์และอินออสได้เจรจากันอย่างเป็นมิตรเกี่ยวกับการยุติสัญญาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ และล่าสุดก็ได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้ว โดยนัดที่สเปอร์ชนะอาเซตอัลมา สามต่อหนึ่ง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ไม่ปรากฏโลโก้อินออสในสนามอีกต่อไป รายงานจาก Daily Mail ระบุว่าอินออสต้องจ่ายเงินชดเชยเป็นเงินจำนวนไม่น้อยในระดับหลายล้านปอนด์เพื่อยุติสัญญาดังกล่าว บิ๊ก อี เอฟ แอล เปรยใช้รังเหย้าใหม่ผีจัดเกมชิงคาราบาวครับ ริกแพรรี่ประธานสมาคมฟุตบอลลีกอังกฤษหรือ อี เอฟ แอล ขานรับเมกะโปรเจกต์การสร้างสนามใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังไม่ปฏิเสธที่จะใช้เวมบลีย์แห่งแดนเหนือเป็นตัวเลือกการจัดเกมชิงชนะเลิศคาราบาวคัพแห่งอนาคต ปีศาจแดงได้เปิดตัวแผนการสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่มูลค่า สองพัน ล้านปอนด์ที่โอลด์แทฟฟอร์ด โดยสนามกีฬาแห่งใหม่จะสร้างขึ้นใกล้กับสนามเหย้าปัจจุบันของยูไนเต็ด ส่วนสนามกีฬาแห่งปัจจุบันจะถูกรื้อถอนเมื่อสร้างเสร็จ ขณะที่โครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลแล้ว โดยเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงพื้นที่โดยรอบครั้งใหญ่ และตอนนี้ดูเหมือนว่าแผนการเบื้องต้นกำลังถูกนำไปปฏิบัติสำหรับเกมที่จะเกิดขึ้น ในการให้สัมภาษณ์กับทอล์กสปอร์ตริกแพรรี่ประธาน อี เอฟ แอล ไม่ปฏิเสธที่ความเป็นไปได้ที่สนามกีฬาแห่งใหม่แห่งนี้จะถูกจัดใช้การแข่งขันคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศ และเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแทนสนามเวมบลีย์ เขากล่าวว่าการมีทางเลือกอื่นนั้นเป็นเรื่องดีเสมอ และมันน่าตื่นเต้นมากสำหรับคนทางตอนเหนือเป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นมาก ข่าวเชิงบวก ขอพูดอีกครั้งว่าจากมุมมองของ อี เอฟ แอล สโมสรใหญ่ของเราเติบโตและเจริญรุ่งเรืองมากเท่าไหร่ เกมการแข่งขันก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเราจึงมองด้วยความสนใจเสมอ แต่นั่นยังอีกหลายปีแต่การมีทางเลือกอื่นไม่ใช่เรื่องแย่เลย ได้ลงแล้วอามาสเผยแข้งผีช่วยผลักดันยกระดับฝีเท้า แฮร์รี่อามาสเปิดเผยว่าเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะช่วยให้เขาพัฒนาฝีเท้าขึ้น หลังจากได้ลงประเดิมสนามให้กับทีมในเกมเอาชนะเลสเตอร์ สามต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อามาสเพิ่งฉลองวันเกิดอายุครบ สิบแปด ปีไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในนาทีที่ หกสิบเก้า แทนที่อาเลนโดกานาโช ซึ่งยิงให้ยูไนเต็ดขึ้นนำสองประตูเมื่อ สอง นาทีก่อน อดีตดาวรุ่งวัตฟอร์ดเคยมีชื่ออยู่ในทีมชุดใหญ่มาแล้ว สิบหก ครั้ง โดยไม่ได้ลงสนามเลย เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา เมื่อฤดูร้อนที่แล้ว โดยได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมกระชับมิตรให้กับปีศาจแดงในเกมกับอาร์เซนอล เรอัลเบติส และลิเวอร์พูล ภายหลังจากการได้รับของขวัญวันเกิดจากรูเบน อโมริมเฮดโค้ชอามาสยอมรับว่าต้องลงสนามให้ได้มากกว่านี้ มันเป็นประสบการณ์ที่เหลือเชื่อมากอามาสกล่าวกับ เอ็ม ยู ที วี ตอนนี้ผมภูมิใจมาก ผมคิดว่าครอบครัวของผมทุกคนที่ดูเกมอยู่ที่บ้านจะต้องภูมิใจในตัวผม ผมรู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสในวันนี้และหวังว่าผมจะมีโอกาสอีกมากมายในอนาคต อามาสยืนยันว่าประสบการณ์ของบรรดาเพื่อนร่วมทีมและรุ่นพี่นั้นส่งผลต่อตัวเขามาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการได้ลงซ้อมร่วมกับเหล่าสตาร์และนักเตะในระดับทีมชาติทุกวัน เขากล่าวต่อว่าคุณได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากเรื่องเหล่านั้น พวกเขามีประสบการณ์มากมายและแต่ละคนก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป คุณสามารถเรียนรู้สิ่งดีๆมากมายจากผู้เล่นแต่ละคนได้ ผมสนิทกับพวกเขาบางคนและบางคนก็ดูแลผม พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่ยอดเยี่ยมและผมรู้สึกขอบคุณพวกเขามาก อามาสยังยอมรับว่าเพื่อนร่วมทีมคอยผลักดันเขาอยู่เสมอ โดยเสริมว่าผมคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ไม่คาดคิดจริงๆ ผมได้เรียนรู้มากมายจากคนพวกนี้ ผมคิดว่าผมได้พัฒนาขึ้นแล้ว พวกเขาคอยกดดันผมตลอดเวลาในทางที่ถูกต้อง และพวกเขาก็ยกระดับการเล่นให้กับเกมของผม ผมใช้เวลาทุกๆวันอยู่กับพวกเขาและเรียนรู้อะไรมากมาย ดังนั้นผมจึงชื่นชมทุกๆคนในทีม เฮียรุดรับฟาสควรประกบฮอยลุนแน่นขึ้น รุด ฟาน นิสเตลรอยกุนซือเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับเป็นเรื่องดีกว่าหากวอลฟาสกองหลังของทีมสามารถเข้าขัดขวางราสมุส ฮอยลุนได้มากขึ้นในจังหวะเสียประตูแรกก่อนแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคารัง สามต่อศูนย์ ฮอยลุนผลิตสกอร์ไม่ได้มา ยี่สิบสอง นัดติดแต่เกมคืนวันอาทิตย์ใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด นาทีรับลูกจ่ายของบรูโน่ แฟร์นันด์เข้าไปยิงที่ฝั่งขวาเขตโทษเสียบเสาไกลอย่างเฉียบคม ขณะเดียวกันฝั่งเลสเตอร์ซึ่งมีฟาสเป็นผู้นำแนวรับไม่สามารถเก็บคลีนชีต ยี่สิบห้า นัดติดต่อกันทุกรายการพ่ายแพ้ปีศาจแดงไปพร้อมเสียงโห่ที่ King Power ผมคิดว่าวอลฟาสควรทำได้ดีขึ้นเพื่อขัดขวางไม่ให้ฮอยลุนพาบอลไปหาผู้รักษาประตู ฟานนิสเตลรอยกล่าวหลังปราชัยต่อต้นสังกัดเก่า เราทุ่มเทและสร้างโอกาสแล้วแต่แน่นอนมันน่าผิดหวังเมื่อสุดท้ายคุณพ่ายแพ้ หากคุณดูตัวเลขและสถิติมันเป็นเกมที่สูสีมากแต่ความแตกต่างคือการจบสกอร์ยูไนเต็ดเฉียบคมมากส่วนเราโชคร้ายที่ไม่สามารถทำประตู จังหวะในกรอบเขตโทษทั้งสองฝั่งเป็นเรื่องท้าทายในฟุตบอลระดับนี้เสมอเราเสียประตูก่อนและรูปเกมก็เปลี่ยนและเราเดินหน้าต่อโดยเปลี่ยนตัวรุกลงมาเพิ่มเราต้องการสร้างความกดดันให้ยูไนเต็ดผลสัปดาห์ล่าสุดทำให้จิ้งจอกจมรองบ๊วยห่างโซนปลอดภัยเก้าแต้มในช่วงเก้านัดสุดท้ายแต่โค้ชชาวดัตช์ยังไม่ยอมรับชะตากรรมตกชั้น อย่างที่ผมบอกไปเราไม่ยอมแพ้เราจะสู้ต่อจนกว่าในทางตัวเลขมันจะเป็นไปไม่ได้เราต้องการแสดงให้เห็นว่าเราสามารถยิงประตูและเก็บคลีนชีทในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเพื่อทำแต้มให้มากที่สุด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ